One News ตรงไปตรงมา
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาตำรวจสน.บางบอนเข้าตรวจสอบเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตภายในซอยบางบอน3แยก5หรือซอยนายเหรียญ ภายในซอยดังกล่าวประมาณ200เมตร บนถนนพบศพนางธัญพักษ์อ่วมด้วงอายุ36ปีครูสอนชั้นประถมศึกษาโรงเรียนบ้านนายเหรียญสภาพสวมเสื้อยืดสีม่วงกระโปรงสีดำลายจุด ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด9 มม.เข้าที่บริเวณศีรษะ1นัด ใกล้กันพบนายนิพนธ์อ่วมด้วงอายุ43ปีคนขับรถขยะเขตบางแคสามีของนางธัญพักษ์ถูกยิงบริเวณศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่ได้นำส่งโรงพยาบาลบางประกอบ 9จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปืนสั้นขนาด9 มม.ตกอยู่ใกล้กับนายนิพนธ์ และมีปลอกกระสุนจำนวน5ปลอกตกอยู่โดยรอบเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานสอบสวนทราบว่านางธัญพักษ์กับนายนิพนธ์เป็นสามีภรรยากันโดยนางธัญพักษ์เป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านนายเหรียญใกล้กับที่เกิดเหตุส่วนนายนิพนธ์เป็นลูกจ้างของกทม.ทั้งคู่อยู่กินกันมาหลายปีมีลูกชายอายุ12ขวบด้วยกัน1คน ช่วงนี้นางธัญพักษ์ซึ่งเป็นคนหน้าตาดี ชอบเล่นไลน์คุยกับเพื่อนๆอยู่เป็นประจำทำให้นายนิพนธ์เกิดความหึงหวงกลัวว่าภรรยาจะมีชายหนุ่มคนใหม่ทำให้มีปากเสียงและทะเลาะวิวาทกันอยู่บ่อยครั้ง ก่อนเกิดเหตุนายนิพนธ์ได้มาดักรอภรรยาอยู่หน้าปากซอย เมื่อเห็นนางธัญพักษ์มาถึงได้เข้าไปดึงแขนแต่ภรรยาปัดออกนายนิพนธ์จึงใช้อาวุธปืนที่พกมายิงใส่ก่อนใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัส
One News ตรงไปตรงมา